สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวของเล่นกันโอ้โหเต็มหมดเลย มีตัวอะไรบ้างครับ มาดูกันเลยครับ ตัวแรกก็คือเจ้านี่ครับ zebra ม้าลายนะครับอ่ามาดูเจ้าม้าลายวิ่งกันนะครับนี่ อืม zebra นี่กอริลลา อืมกอริลลาโอ้มีไฟที่ตาด้วย ว้าว crocodile นี่อันนี้ก็ crocodile อืม อืม นี่ก็ dog สุนัข อืม นีโม โอ้มีไฟด้วย นี่ dinosaur dog อืม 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 duck กอซิลลา นี่โคตรสวยเลยดูสิ เจ้ากอซิลล่าเฮ้ยกอซิลล่าเขาต้องสู้กับนี่เจ้าคอง นี่เห็นไหม ว้า ใครแพ้ใครแพ้ดู นะ หล่นทั้งคู่เลยนะครับ